111วันนี้พี่ใหญ่นะฮะ GEA พรุ่งนี้เราจะงดถ่ายรถไฟ1วันนะฮะ เราจะมีคลิปเขาเรียกว่าเป็นขบวนแห่ประเพณีชุมแสงนะฮะอัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่รอบตลาด ก็จะเป็นบรรยากาศแล้วกันนะครับบรรยากาศขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะไม่รู้จะใช้คำไหนนะครับ4542รอตามหลังขบวน7นะครับ วันนี้ตู้เขียวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ที่นี่สถานีชุมแสง ที่นี่สถานีชุมแสง
นานๆทีจะมานะฮะตู้เขียว
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถ
ส่วนใหญ่จะไปอยู่ภาคใต้หมด
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนทุกท่านด้วยค่ะ
นะครับ นานๆทีจะแวะมาสายเหนือสายอีสาน สายตะวันออกบ้าง
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลารางที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่111ปลายทางสถานีชุมแสง
นะครับ ดูซิว่าวันอาทิตย์ที่เรากลับคนจะเยอะไหม
กรุณานำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากทางที่นั่ง
รู้สึกว่าเหมือนรถจะถอยหลังนะฮะไม่รู้ทำไม อ๋อถอยไปอยู่รางหนึ่งนะฮะ อ๋อเติมน้ำ แต่ว่าโดดพิเศษที่7จะผ่านก่อน อารมณ์เหมือนรางคู่เลยนะฮะตอนนี้ โหมาฝุ่นกระจายเลยทีเดียว30 นาทีนะฮะครึ่งชั่วโมงเป๊ะ ฝุ่นกระจายเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งเทหินไป นะครับ ก็เมื่อกี้โดดพิเศษที่7ก็ล่าช้าไปประมาณครึ่งชั่วโมง30 นาทีนะครับ รู้สึกว่าตองหนึ่งอาจเสียเวลาเพิ่ม คือเสียเวลามาอยู่แล้วแต่ว่าเสียเวลาเพิ่มเข้าไปอีก สงสัยพี่ใหญ่ของเราหิวน้ำนะฮะก็เลยขอเติมหน่อยแล้วกัน นะฮะ ก็ ขบวน7ก็ผ่านชุมแสงไปแล้วไปจ่อยทีที่ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัย บ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูนเชียงใหม่นะครับ โอเคสงสัยพี่ใหญ่เราหิวน้ำนะฮะ ขอเติมน้ำหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ตองหนึ่งยังอยู่ที่20 นาทีกว่านะครับ หิวน้ำหิวน้ำขอกินน้ำหน่อยก่อนออกไปต่อ นะฮะ เราเป็นลูกค้าเปรียบเสมือนเราเป็นลูกค้าเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขาทำมันคืออะไร และเขาเติมไปทำไม อารมณ์เหมือนลูกค้าที่เข้าเซเว่นน่ะส่วนใหญ่ 100% ไม่มีทางรู้เลยว่าเซเว่นมีการทำงานยังไงอะไรยังไง นะครับแต่คนที่ทำประจำเนี่ยอย่างผู้จัดการผู้ช่วยพนักงานประจำเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้าง เนี่ยเรายืนมองผมเผินอย่างเงี้ยเรารู้แหละว่าเติมน้ำแต่เขาเติมไปทำไมเราก็ไม่รู้ นะฮะ ยังเติมน้ำอยู่นะฮะ ก็ได้ใช้เวลาประมาณไม่ถึง10 นาที20 นาที เรียกว่าถอยหลังจะเข้ารางหนึ่งนะฮะไม่ใช่ ถอยมาเติมน้ำนี่เอง อารมณ์เหมือนเวลาเราหิวน้ำอะไรเรากินอะทำให้มันสดชื่นรถไฟก็เป็นอย่างนั้นนะครับหัวจักรอะ มันขาดน้ำมันกับน้ำไม่ได้ไง คือถ้าเป็นคนเราอ่ะมันขาดน้ำไม่ได้เว้ยต้องกินตลอด นะครับพวกของกินอะไรเนี่ยใช้ก็ต้องใช้พวกของใช้ก็ต้องใช้ ตอนนี้ก็ เติมเสร็จแล้วนะฮะพร้อม ที่จะ ออกเดินทางต่อได้ พอขอรอชอขอนะครับ เราเปรียบเสมือนลูกค้าคนหนึ่งอ่ะเราก็จะไม่มีทางรู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ เขาทำมันคืออะไร
ขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 111 ปลายทางสถานีเด่นชัย เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางระมาด สถานีหัวดง วังกดและ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ สถานี
มีแรงต่อนะฮะ
ของการรถไฟสถานีเด่นชัย
อ๋อ
สถานี
ประมาณ 32 นาทีอะ
และ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาส
มีแรงนะฮะมีแรง
รถไฟ
อ่ะเราเหมือนเวลาเราหมดแรงแล้วเราแบบปลุกไฟตัวเองอะ รถไฟก็เป็นอย่างนั้น เห็นไหมมีแรงเลยเห็นไหมเห็นไหม คนเราก็อย่างนี้แหละรถไฟก็เหมือนกัน ขาดน้ำขาดน้ำมันไม่ได้เลย